สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมมวยเด็ด 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 โดยช่อง 7 HD ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยไทย 7 สีหมอชิต ตั้งแต่เวลา 14นาฬิกา30 นาที ไปจนถึงเวลา 16นาฬิกา30 นาทีโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์คุณเดียเกตเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 พลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์เจอกับเพชรเอกสจิตประเสริฐที่พิกัด 110 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 สมิงทองตุลา 19 หรือว่าเพชรสมหมายตุลา 19 เดิม เจอกับคู่ปรับเก่า 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง ที่พิกัด 124 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 3 คู่รองยอดบัวงามลักกี้บันเทิง เจอกับเดชพิชัยนาวีอันดามันที่พิกัด 113 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 4 คู่เอกเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ ใส่กับน่ารักสจโต้งปราจีน ที่พิกัด 126 ปอนด์ ครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยเด็ด 7 สีทั้ง 4 คู่ ก็เช่นเคยครับ หมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 พลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ใส่กับเพชรเอกสจิตประเสริฐ 110 ปอนด์ มุมแดงพลายพยัคฆ์อายุ 15 จากจังหวัดระยอง สูง 165 น้ำหนักปล่อยๆ 52 ชกมาแล้วประมาณ 40 กว่าไฟต์ ก็ซ้อมที่สพพลานารายณ์จังหวัดจันทบุรี ก็เป็นมวยซ้ายครับ ครบเครื่องตั้งรับจับทางได้เดินเป็น 5 ไฟต์หลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก 4 จิรวัตรสราชภูมิที่ช่อง 7 แพ้คะแนนฮาดิสสจิตสนองชาติที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดชนะน็อกยก 4 ฮาดิสสจิตสนองชาติที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ส่วนน้ำเงินเพชรเอกสอจิตประเสริฐนี่ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี กาดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ตั้งรับได้เดินเป็นอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย แต่ว่ากระดูกมวยเมืองกรุงนี่ยังใหม่ๆอยู่ ฟอร์มก็มีชนะคะแนนโมทีน้อย ประกาศสิทธิ์ยิมที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนกล้าศึก ยูซบคานตอระจูที่ราชดำเนิน เมื่อ 18 กุมภาพันธ์ปี 67 ที่ผ่านมา สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ แดงพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์นี้ได้สูงได้ลอยกระดูกเมืองกรุงดีกว่า ผ่านแข้งแข็งมามากกว่า ส่วนเพชรเอกสจิตถนองชาติ ประเภทครบเครื่องบูดุดันขยันออกอาวุธ แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองครับ ส่วนตัวผมมองว่า พลายพยัคฆ์ครับพลายพยัคฆ์จะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่า เบียดเอาชนะเพชรเอกสจิตประเสริฐได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้แดงพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์ เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยครับ สมิงทองตุลา19 เจอกับ1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง ที่พิกัด 124 ปอนด์ มาดูที่มุมแดงครับ สมิงทองตุลา19 หรือว่าเพชรสมหมายตุลา19 อายุ 19 จากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี สูง 171 น้ำหนักปล่อยๆ 58 ชกมาแล้วประมาณ 40 ครั้งนะครับ ก็ซ้อมที่เกียรติเพชรครับ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตี บูดุดันขยันออกอาวุธ 5 ไฟหลังนี่ชนะ 4 แพ้ 1 3 ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก 3 พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนเหล็กกล้า BS มวยไทยที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันที่ช่อง 7 เมื่อประมาณวันที่ 14 ธันวาคมปี 66 ก็หยุดไปประมาณเกือบๆ 6 เดือนนะครับ ส่วนน้ำเงิน1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง อายุ 22 จากศรีสะเกษ สูง 172 น้ำหนักปล่อยๆ 61 ก็ชกมาประมาณ100 กว่าครั้งนะครับ ซ้อมที่วอเทคโนหลวงปู่สวง จังหวัดศรีสะเกษเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนแดนกาหลงสอเดชพันธ์ที่ราชดำเนิน แพ้นอกยก 3 ไข่มุกขาวทอรังมาศที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะน็อกยก 3 เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง ที่ตะวันนาบางกะปิ เมื่อ 10 กุมภาพันธ์ปี 67 ที่ผ่านมา ก็หยุดไปประมาณ 4 เดือนครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น ทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ 20 มกราคมปี 66 ที่เวทีมวยไทยเจ็ดสีนี่แหละครับ ผลก็หนึ่งภูสิงห์เป็นฝ่ายชนะคะแนน ขาดลอยท้ายๆครับ วันนี้สมิงทองได้โอกาสล้างตา ก็ ที่ช่อง 7 เช่นเดิมครับ ขวาเจอซ้าย สมิงทองเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตี หนึ่งภูสิงห์ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกฟันอันตราย ทั้งคู่นี่หยุดไป มุมแดงสมิงทองนี่ 6 เดือนหนึ่งภูสิงห์4 เดือน ก็ใกล้เคียงกันครับ ส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนโลยีสวง จะอาศัยลูกดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ชิงทำก่อนแล้วป้องกันเข่า จะเบียดเอาชนะ สมิงทองตุลา19ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงิน หนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ต่อที่คู่ที่ 3 ครับ คู่รองประจำอาทิตย์นี้ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอกับเดชพิชัยนาวีอันดามัน 113 ปอนด์เท่ากัน มาดูที่มุมแดงครับยอดบัวงามอายุ 19 จากจังหวัดสงขลา ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ100กว่าครั้ง ซ้อมที่เพชรเกียรติเพชร เป็นมวยขวาครบเครื่อง เหลี่ยมเชิงดีนอกได้ในเหนียวแน่น 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนน 2 พยัคฆ์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนที่ช่อง 7 ชนะคะแนนสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์ที่ช่อง 7 ล่าสุดแพ้คะแนนธีรพงษ์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิม ที่ช่อง 7 สีเมื่อ 3 มีนาปี 67 ก็หยุดไปประมาณ 3 เดือนครึ่งนะครับ ส่วนเดชพิชัยนาวีอันดามันอายุ 25 จากจังหวัดตรัง สูง 167 น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัม ก็ชกมา100กว่าครั้งนะครับ ซ้อมที่นาวีอันดามันจังหวัดภูเก็ต เป็นมวยซ้ายครับ อาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดฟัดตี เก๋าเกม กระดูกแข็งโป๊ก ฟอร์มสดครับ 5 ไฟหลังชนะ 4 แพ้ 1 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรพนมส สละชีพ ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรสยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนแก้มือเพชรพนมสสละชีพได้ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรสยามอ้อมน้อย ล่าสุดชนะน็อกยก 4 ราชันสสมนึกที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นแดงยอดบัวงามและกีบันเทิงรุ่นน้องได้สูงได้ลอย แต่น้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่า 1 โล ก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเพราะว่าชกที่นี่ประจำสม่ำเสมอ วันนี้ ต้อง ต้อนรับการมาเยือนของรุ่นพี่เดชพิชัยนาวีอันดามัน ที่มาจากฝั่ง ทางศึกเจ้ามวยไทยเขา ครับ เดชพิชัยนี่ก็เป็นรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีกว่า แต่ส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินเดชพิชัยนาวีอันดามันจะอาศัยกระดูกมวย แล้วก็อาวุธที่หนักแรงกว่า เดินเปิดเกม เบียดเอาชนะรุ่นน้อง ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินเดชพิชัยนาวีอันดามันเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ มาถึงคู่เอกครับคู่ที่ 4 ของรายการเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ ใส่กับน่ารักสจโต้งปราจีน 126 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่อายุ 23 จากขอนแก่นสูง 175 น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมาแล้วประมาณ 90 ครั้งซ้อมที่ เกียรติพันธมิตรจังหวัดขอนแก่น ก็เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดี อาวุธหนักแรงทุกลูก 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 3 ครั้งหลังมีชนะน็อกยก 3 เมฆพระเบกคอมเพล็กซ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แพ้คะแนนยอดทองไทยสอสมหมายที่รายการวันลุมพินี ล่าสุดเสมอกับแก้วฟ้าน้อย เกียรติชัชนันที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนน้ำเงินน่ารักสจต้งปราจีนอายุ 22 จากจังหวัดภูเก็ต ส่วนสูง 169 น้ำหนักปล่อยๆ 62 ก็ชกมาประมาณ100 ครั้ง ก็ซ้อมที่ เพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นมวยซ้ายเช่นกันครับ ฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีศอกคม แต่ว่า ฟอร์มการชกหลังๆ ยังอยู่ในช่วงขาลง 5 ไฟหลังชนะ 1 แพ้ 4 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างที่จังหวัดสงขลา ชนะน็อกยก 1เฉียบขาดปอพงสว่างที่ราชดำเนิน ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ที่เวทีราชดำเนิน เมื่อวันที่ 7 มีนาคมปี 67 ที่ผ่านมา ก็หยุดไปประมาณ 3 เดือนกว่าๆรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่รุ่นพี่ 1 ปีได้สูงได้ลอย แต่น้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่า 2 กิโล ประเภทครบเครื่องซ้ายจัดจ้านครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นครับ ชกที่นี่ประจำสม่ำเสมอ ส่วนน้ำเงินน่ารักสจต้งปราจีน ข้ามฟากมาจากทางศึกเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ท เป็นมวยซ้ายเช่นกันครับ อาวุธครบเครื่อง แต่ว่าฟอร์มการชกนี่ยังอยู่ในช่วงขาลงอย่างที่บอก ส่วนตัวผมมองว่า แดงเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่จะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่า ดักสัตว์แข้งดักเสียบดักแทง เบียดเอาชนะน่ารักสจโต้งปราจีนได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงครับเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์มวยเด็ด 7 สีทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PK24 มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับ สรุปมวยรักมวยชอบ มวยเด็ด 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ คู่ที่ 1 ผมให้แดงพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 2 ให้น้ำเงิน 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่ 3 ก็ให้น้ำเงินครับ เดชพิชัยนาวีอันดามันเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว ซ้ายผ่านตลอดเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่ 4 ให้แดงครับ เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว เชียร์เจ้าบ้านมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้เลยครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ